กลายเป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจอีกครั้ง เมื่อศาลฎีกาพิพากษาให้นางโชติกาขวัญจิติ หรือหม่อมลูกได้รับโทษจำคุก 4 ปี 8 เดือน ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 290 สำหรับคดีนี้หลายคนเรียกว่าคดีพิศวาสฆาตกรรม เนื่องจากหม่อมลูกปลาเป็นสาวสามัญชนที่ได้รับการเสกสมรสกับหม่อมเจ้าธิติพันธ์ยุคลหรือท่านกบ ซึ่งสาเหตุสุดท้ายที่ตกเป็นประเด็นให้ขบคิดก็คือประเด็นในเรื่องของความรัก แม้ความรักจะเป็นสิ่งที่สวยงามสักเพียงไร แต่ความถูกต้องนั้นก็ต้องอยู่คู่กันเสมอ ไม่ว่าจะอยู่ในชนชั้นใดก็ตาม หากเรากระทำไปเพราะความรัก จนทำให้ผู้อื่นต้องได้รับความเดือดร้อนหรือเสียชีวิต การกระทำดังกล่าวก็ย่อมเป็นความผิด จนต้องได้รับโทษตามกฎหมาย ท้ายที่สุดแล้วความรักนั้นก็กลับมาทำร้ายตัวเอง ดังเช่นข่าวที่จะนำเสนอต่อไปนี้
นายทวีชัยน้อยประเสริฐอายุ 39 ปี สามีคนล่าสุดของนางโชติกาขวัญทิติ หรือหม่อมลูกปลา พร้อมด้วยบุตรชายคนเล็กของเธอถึงกับล่ำไห้ เมื่อหม่อมลูกปลาถูกนำตัวไปคุมขังไว้ที่ทัณฑสถานหญิง หลังศาลฎีกาพิพากษาจำคุก 4 ปี 8 เดือน ในความผิดฆ่าผู้อื่น ซึ่งนายทวีชัยกล่าวทั้งน้ำตานองหน้าว่า จะต้องรับภาระเลี้ยงลูกชายของหม่อมลูกปลา2 คน และลูกติดตัวเองอีก1 คนเพียงลำพัง ระหว่างที่ภรรยาถูกจองจำ ก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่ชั่วโมง หม่อมลูกปลาพร้อมด้วยลูกชายเดินทางมาร่วมรับฟังคำพิพากษาของศาลในคดีที่อัยการฝ่ายคดีอาญา 10 เป็นโจทยื่นฟ้องในความผิดฐานฆ่าผู้อื่น จากกรณีเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม 2538 ได้ผสมยาพิษในถ้วยพระสุธารสกาแฟ ให้หม่อมเจ้าทิติพันธ์ยุคลหรือท่านกบแห่งวังอัศวิน ดื่มจนสิ้นชีพิตักไสในเวลาต่อมา ด้วยสีหน้ายิ้มแย้ม พร้อมกับยอมรับว่ายังคิดถึงชีวิตที่สุขสบายในวังอัศวินบ้าง ในช่วงชีวิตที่ตกระกำลำบาก แต่สุดท้ายเธอต้องยอมรับความจริง
ก็คงจะคิดถึงในทางที่ดีนะคะ
รู้สึกเสียดายไหมเสียดายกับ ชีวิตในอดีตไหมฮะ
คงไม่อะค่ะ
ปัจจุบันนี้ทำอะไรอยู่ฮะ
ก็ค้าขายแล้วก็รับหลายๆงานอยู่อะค่ะ
ชีวิตความเป็นอยู่หลังจากที่เกิดคดีจนถึงปัจจุบันเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เรื่อยๆก็มีลำบากลำบนนิดๆหน่อยๆอะค่ะ
เคยเอาไปเปรียบเทียบกันไหมฮะชีวิต
คงไม่อะค่ะคนเราต้องอยู่ด้วยปัจจุบันนะคะจะไปจมปลักกับอดีตคงไปเป็นไปได้อะค่ะ
คดีนี้ศาลฎีกาตรวจสำนวนประชุมปรึกษาหารือกันโดยละเอียดเห็นว่าพยานโจทก์มีทั้งผู้เชี่ยวชาญเครื่องจับเท็จมาเบิกความยืนยันถึงการตั้งคำถามตรวจสอบพบว่าผลจากเครื่องจับเท็จครั้งแรกจำเลยให้การเท็จแต่ภายหลังก็ให้การรับสารภาพว่าใส่สารกำจัดแมลงยี่ห้อไบกอนซึ่งเป็นสารพิษกลุ่มคาร์บอเมตให้ผู้ตายทรงประชวรเข้าโรงพยาบาลต่อหน้าบุคคลอื่นที่ได้เป็นพยานในการขอยาเพื่อที่จำเลยจะไม่ต้องถูกทำร้ายร่างกายเมื่อขอยาซึ่งคำเบิกความของพยานโจทก์ยังสอดคล้องกับตำรวจชั้นผู้ใหญ่ซึ่งเป็นชุดพนักงานสอบสวนนอกจากนี้โจทก์ยังมีพยานที่เป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงที่จำเลยไปกราบขอโทษและยอมรับสารภาพผิด ศาลเห็นว่าพยานเหล่านี้เป็นเจ้าหน้าที่รัฐไม่มีเหตุโกรธเคืองกับจำเลยมาก่อนรวมทั้งเป็นเชื้อพระวงศ์ชั้นสูงที่ไม่ให้การปรักปรำจำเลยรวมทั้งวิดีทัศน์ที่จำเลยนำชี้ที่เกิดเหตุวังอัศวินว่าจำเลยไม่ถูกบังคับเป็นการรับสารภาพโดยสมัครใจจึงฟังได้ว่าจำเลยเป็นผู้ใส่สารพิษลงในถ้วยพระสุธารสกาแฟแต่ไม่มีเจตนาที่จะฆ่าให้ถึงแก่ความตายจึงพิพากษากลับให้จำเลยจำคุกฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายตามมาตรา 290 ประมวลกฎหมายอาญาจำคุก 7 ปีคำรับสารภาพในชั้นสอบสวนเป็นประโยชน์ต่อการพิจารณาลดโทษให้เหลือ1 ใน 3 เหลือจำคุก 4 ปี 8 เดือน นับเป็นคดีประวัติศาสตร์ที่อยู่ในความสนใจของสังคมเนื่องจากเป็นคดีครอบครัวและเกี่ยวพันกับราชสกุลชั้นสูงหม่อมลูกปลาหรือจำเลยในคดีนี้มีชีวิตที่ผกผันไม่ต่างจากนิยายเริ่มจากชีวิตเด็กกำพร้าที่ถูกเก็บมาชุบเลี้ยงในวังอัศวินและต่อมาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นชายาของหม่อมเจ้าธิติพันธ์ซึ่งงานแต่งของทั้งคู่กลายเป็นข่าวฮือฮาในแวดวงสังคมชั้นสูงและไม่นานเธอตกเป็นผู้ต้องหาวางยาสามีตัวเองเพียงเพื่อต้องการหนีเที่ยวกับนายอุเทศชุบวาพ่อค้าขายเกาลัดย่านสยามสแควร์คนรักต่างศักดิ์ โดยศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุก 9 ปีและลดโทษเหลือจำคุก 6 ปี และโชคดีเมื่อนายสุทัศน์เงินหมื่นกรรมการสภาที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ยื่นเรื่องประกันตัวในฐานะสสบ้านเดียวกับนายอุเทศทำให้เธอได้จำคุกเพียง 7 วันแต่ไม่นานหม่อมลูกปลาต้องหอบลูกชายทั้งสองคนขึ้นโรงพักอีกครั้งเมื่อนายอุเทศถูกจับในคดีเสพยาเสพติดและเธอยังพบว่าสามีเธอแอบมีกิ๊กกระทั่งวันที่ 4 มีนาคม 2548 ศาลอุทธรณ์พิพากษายกฟ้องด้วยความช่วยเหลือทางคดีจากนายสุทัศน์และนายเสรีสุวรรณภานนท์อดีตสมาชิกวุฒิสภากรุงเทพ
จากข้อเท็จจริง พยานบุคคล วัตถุพยาน พยานเอกสาร ผมก็ค่อนข้างมีความเชื่อมั่นครับ รวมทั้งจากปากคำของหม่อมลูกปลาเอง
ด้านนายสุทัศน์นายประกันเตรียมที่จะยื่นฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษให้หม่อมลูกปลาให้ทันช่วงวันที่ 5 ธันวาคมนี้ แต่หากไม่ทันก็จะยื่นอภัยโทษตามหลักปกติทั่วไปของกรมราชทัณฑ์
และในฐานะนักกฎหมายจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับคดีนี้ เรามาฟังการวิเคราะห์จากอาจารย์จุมพลชื่นจิตสิริ อาจารย์ประจำคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์กันครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับก็ เจอกันอีกแล้วนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในเรื่องของกฎหมายเนี่ยพูดกัน3วัน3คืนก็ไม่จบนะฮะเพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันมีกฎหมายที่ซับซ้อนพิสดารมากกว่านักกฎหมายทั่วไปเนี่ยบางทีก็จะลำบากในการที่จะมาวิเคราะห์ปัญหา แต่วันนี้ที่จะพูดนะตามคดีที่เกิดขึ้นมา เป็นมหากาพย์ครับ มหากาพย์ที่เกิดขึ้นมานานหลายปีเลย ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งทราบเรื่องตอนที่ยังอายุ วัยรุ่นอยู่เลยแต่มาทราบเรื่องอีกทีก็คือตอนนั้นก็ผ่านมาตั้งเป็นหลายเวลาหลายปีแล้ว แต่มหากาพย์เรื่องนี้นะครับสามารถที่จะทำเป็นจริงๆทำเป็นละครได้ยังได้เลยนะฮะ แต่ว่าในละครตรงนี้นะฮะเรามาดูว่าในบทตรงนี้นะฮะ มันก็จะมีผู้เล่นอยู่2คน นะครับถ้าลองดูเนี่ยฮะ ถ้าเอ่ยชื่อเนี่ยอาจจะเอ่ยชื่อไม่ค่อย คุ้นหูนะฮะถ้าเกิด คุณชลาศัย นะครับคุณชลาศัยขวัญทิติ คือใคร อาจจะงงหม่อมลูกปลาไงฮะ ใช่ไหมฮะหม่อมลูกปลาเนี่ยนะครับเมื่อไม่นานมานี้ สู่ศาลฎีกานะครับศาลฎีกามีคำพิพากษานะครับต้องไม่ลืมนะฮะว่าเรื่องนี้นานมากเลยนะฮะตั้งแต่ศาลชั้นต้นมาถึงศาลฎีกาเนี่ยโอ้โหเป็นเวลา นานฮะ จำไม่ได้เลยว่ากี่ปีแต่ว่ารู้แต่ว่านานแต่ครั้งนี้ ผลของคำพิพากษาศาลฎีกา พิพากษาอย่างไร เดี๋ยวผมจะพูดสั้นๆนะครับว่าศาลฎีกาพิพากษานะครับศาลฎีกาพิพากษาว่าจำเลยก็คือหม่อมลูกปลาเนี่ยนะครับมีความผิดฐานทำร้ายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย นะครับก็คือว่าเป็นกรณีของการทำร้ายก็คือ ไม่ได้มีเจตนาฆ่านะครับ แต่มันแหมมันเลยทำร้ายไปหน่อยก็เลยตาย นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าในกรณีดังกล่าวข้อเท็จจริงมันมีอย่างนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับ ก็คือว่าการกระทำความผิดกฎหมายอาญาเนี่ย ต้องเรียนทุกท่านก่อนนะครับว่ามันจะมีองค์ประกอบภายนอกภายใน พูดอย่างนี้อาจจะฟังแล้วงง องค์ประกอบภายนอกนั่นคือองค์ประกอบที่สามารถเห็นได้ด้วยตาว่าไอ้คนนี้กำลังลักทรัพย์คนนี้กำลังวิ่งราวทรัพย์ไอ้คนนี้กำลังทำร้ายร่างกายเขาอันนี้คือองค์ประกอบภายนอกเห็นได้ด้วยตาท่านไปดูก็ได้ใครที่กำลังทำร้ายคนอื่นอยู่เนี่ยนั่นคือองค์ประกอบภายนอก แต่องค์ประกอบภายในนี่สิครับ มันมองยากเช่นคำว่าโดย ทุจริต มันดูยังไงครับทุจริตถนนเส้นนี้เนี่ยสร้างมาเนี่ยโอ้โหคนรับผิดชอบทุจริต โกงกินกันเรารู้ได้ยังไงฮะ เพราะว่ามันไม่ได้แสดงออก เพราะงั้น ถามว่าวิธีการดูองค์ประกอบภายในก็ต้องดูพฤติการและการกระทำของเขาในขณะนั้นว่าจะเข้าลักษณะของ องค์ประกอบภายในหรือไม่ เพราะงั้น ในกฎหมายอาญาเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดจะผิดกฎหมายอาญาได้เนี่ยบางทีเนี่ยมันจะต้องมีทั้งองค์ประกอบภายนอกและองค์ประกอบภายในในเวลาเดียวกันหรือภาษากฎหมายเขาเรียกว่าการกระทำนั้นต้องครบองค์ประกอบของความผิด ถ้าเกิดไม่ครบองค์ประกอบของความผิดก็จะไม่ผิดกฎหมายอาญา พอเข้าใจนะฮะอธิบายสั้นๆตรงนี้และที่สำคัญมีอยู่คำหนึ่งคือคำที่สำคัญมากในกฎหมายอาญาคือคำว่าเจตนา หลายท่านว่าอ้าวเจตนาเข้าใจแล้วครับว่ามันต้องผิดแล้วประมาทล่ะครับประมาทก็ผิดได้ครับไม่เจตนาล่ะครับไม่เจตนาก็ผิดได้ครับ แต่ไม่ว่าจะเป็นเจตนาไม่เจตนาหรือประมาท ผิดกฎหมายอาญาทั้งสิ้นแต่โทษที่จะได้รับ ก็เป็นไปตาม หัวข้อที่ว่าไปเมื่อกี้ถ้าเจตนา จะได้รับโทษหนัก ถ้าไม่เจตนาก็จะลดน้อยลงมา ถ้าเป็นประมาทก็จะลดลงไปอีก นะครับอันนี้คือลักษณะของการที่ทำผิดเพราะฉะนั้นถามว่าในกรณีดังกล่าวนี้นะครับหม่อมลูกปลาเนี่ย ผมไม่ก้าวล่วงถึงคำพิพากษาศาลฎีกานะฮะหม่อมลูกปลาเนี่ยจริงๆเนี่ยมีแค่เจตนาที่จะทำร้ายเอง นะครับทำร้ายให้กับถึงไม่ถึงแก่ความตายแต่ทำให้ไม่สามารถที่จะ ปกติอยู่ปกติได้ก็คือ ทำร้ายร่างกายก็คือได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจ แต่ปรากฏว่ามันเลยเถิดไป นะครับก็คือมันเป็นเหตุให้เขาถึงแก่ความตายขึ้นมา งั้นตรงนี้มันก็กลายว่าฆ่าคนตายโดย ไม่เจตนา นะครับตรงนี้ก็เป็นกรณีตัวอย่างซึ่งถ้าเกิดเห็นได้ว่าเนี่ย ตามกฎหมายแล้วอย่างที่บอก องค์ประกอบความผิดเป็นเรื่องสำคัญ สิ่งแรกต้องมีการกระทำและการกระทำนั้นอย่างที่บอกจะเป็นเจตนาไม่เจตนาหรือประมาท บางคนอาจจะถามว่าแล้วถ้าเกิดว่า ประมาทก็ไม่ใช่แต่มันเกิดจากเหตุสุดวิสัยนะครับ ในเหตุสุดวิสัยนี้ ผู้กระทำความผิดจะต้องรับผิดชอบหรือไม่ คราวนี้ประเด็นมันอยู่อย่างนี้นะครับว่าผู้กระทำความผิดจะต้องรับผิดชอบหรือไม่ ก็ต้องมาอธิบายว่าอะไรคือเหตุสุดวิสัย ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ เช่นท่านขับรถไปบนถนนเนี่ยขับรถกระบะไปบนถนนด้วยความเร็ว60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขับด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างดีแต่ปรากฏว่ามีผู้หญิงมาจากไหนไม่รู้ก็ เดินตัดหน้ารถของท่านอย่างกระชั้นชิด เป็นไงครับ บอกอยู่แล้วว่าอย่ากระชั้นชิดเพราะฉะนั้นท่านทำอะไรไม่ได้นอกจากทำอะไรครับชน นั้นชนขึ้นมาตายแล้วสิซวย ทีนี้ถามว่าประมาทหรือไม่ข้อที่จริงไม่ได้ประมาทขับรถมาด้วยความระมัดระวัง นะครับเพราะงั้นนี่คือลักษณะของเหตุสุดวิสัย เพราะเหตุสุดวิสัยก็เป็นเหตุในการต่อสู้ของผู้ที่กระทำผิดได้ ว่าความเสียหายที่เกิดขึ้นเกิดจากเหตุสุดวิสัย เป็นกรณีหนึ่งหรือในกรณีของการป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุ มีองค์ประกอบเยอะนะครับไม่ใช่ว่าใครเข้ามาด่าท่านนิดนึงหน้าบ้านท่านยิงก็เลยอันนี้ป้องกันตัวไม่ได้นะฮะมันเกินสมควรแก่เหตุไป เพราะฉะนั้นการป้องกันตัวอธิบายง่ายๆว่าท่านได้รับการถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุไม่เป็นธรรมการถูกข่มเหงในที่นี้หมายความว่าตนถูกข่มเหงหมายความว่าเช่นมีคนมายืนต่อหน้าท่านนะครับแล้วก็ด่าบรรพบุรุษของท่านเนี่ยเป็นเวลา5นาที10นาที15นาทีก็แล้วท่านก็เลยบันดาลโทษทีท่านก็เลยโมโหนะครับไม่รู้จะทำไงถูกข่มเหงอย่างร้ายแรงด้วยเหตุไม่เป็นธรรมก็เลยตบหน้าเขากลับไปหนึ่งครั้งอันนี้อาจจะเป็นการป้องกันสิทธิ์ได้นะครับเพราะถือว่าถูกข่มเหงอย่างร้ายแรง เข้าใจนะครับอันนี้เป็นการป้องกันเมื่อการความผิดในกรณีของการป้องกันพอสมควรแก่เหตุตรงนี้กฎหมายถือว่า ไม่มีความผิดนะครับ ตรงนี้ต้องเรียนก่อนแล้วมันก็จะมีความผิดในเรื่องของบันดาลโทสะการกระทำด้วยความจำเป็นอะไรต่างๆมากมายตรงนี้ยังไม่ขอกล่าวถึงแต่ มาสรุปในกรณีนี้ทำให้เห็นได้ว่า หม่อมลูกปลานะครับมีความผิดตอนแรกเนี่ยก็คือแค่อยากจะ ทำร้ายร่างกาย แต่ปรากฏทำร้ายร่างกายแล้วถึงแก่ความตายขึ้นมาก็กลายเป็นการฆ่าคนตายโดยไม่เจตนาขึ้นมา เข้าใจนะครับตรงนี้เพราะงั้นอย่าทำเลยครับในกรณีดังกล่าวนี้ถือเป็นกรณีอุทาหรณ์ได้ว่าถ้าคิดจะไม่อยู่ด้วยกันแล้วก็อย่า ไปทำร้ายกันเลย นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นกรณีที่น่าสนใจกรณีนึงขอบคุณครับ
ท้ายที่สุดแล้วคดีนี้แม้จะจบลงด้วยคำพิพากษาศาลฎีกาให้จำคุกนางโชติกาขวัญติติหรือหม่อมลูกปลาในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 290 ให้จำคุกเป็นเวลา 4 ปี 8 เดือนโดยไม่รอลงอาญาแต่ข้อเท็จจริงดังกล่าวก็ไม่สามารถที่จะลบเลือนไปจากความทรงจำของประชาชนได้ คงทิ้งไว้ให้ขบคิดพิจารณาและเป็นอุทาหรณ์สอนใจต่อไป ทีมงานเล่าคดีตีข่าวขอขอบพระคุณครับ